อภัยทองหล่อมาอโศก
อืมทองหล่อมาอโศกตอนนี้ดูแล้วติดตรงแยกพร้อมพงษ์อย่างเดียว
อ๋อ
สี่โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีคุณผู้ชมฮะสวัสดีคุณเจตนาด้วยครับ
<laughs> ดิฉันมีหน้ากากสองสองชั้นค่ะคุณวิยุทธ์เนี่ย
ฮะ
แอปหนึ่งโอ้ อุปกรณ์เยอะแยะมากมายเพียบเลย
ได้ครับ ก็ต้องแบบเนาะเราก็ถึงแม้ว่าตัวเลขมันจะ
การ ออกจากบ้าน
หย่อนหมื่นมาได้วันเดียว
มา
กลับไปหมื่นต้นๆอีกแล้ว
ออฟฟิศนะได้ยินหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนคุณชัยนะได้ยินผมไหมครับเนี่ย
ได้ยินค่ะได้ยินยังไม่สวัสดีเลยสวัสดีค่ะ
อ่า
อ่าสวัสดีนะคะ
อ่า
อันนี้ก็มาแบบเกือบเต็มเต็มยศ
อ่าฮะ
เต็มยศถ้าออกไปที่ที่ มีผู้คนมากมายก็จะรวบผมแล้วก็ปิดหูปิดตาใส่แว่นด้วย
คุมโปงก็ได้ข่าวออกนอกบ้านก็คุมโปงไว้ฮะ
<laughs> อันนั้นก็เกินไป
ไม่รู้ก็เห็นทีมงานบอกมา
<laughs>
บอกรู้ไหมเนี่ยเวลาคุณแม่เขาออกจากออกจากบ้านมานี่คุมโปงออกมาเลยนะ ว่าอย่างนั้น
คือผมยาวก็ต้องเก็บผม
อ่า
นะคะก็ต้องเก็บผม ก็การดูแลตัวเองก็เท่ากับการได้ดูแลผู้อื่นด้วย
ครับ
ใช่ไหม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ พายุเมื่อเมื่อวันเมื่อตอนกลางวันเนี่ยนะคะช่วงกลางวันโอ้โหฝนตกหนักมากที่สุรวงศ์คุณวิยุทธ์
ฮะ เห็นคลิปแล้ว
คือ
เห็นคลิปที่คุณเจตนาส่งมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีทีมเราอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ก็ไม่ก็ไม่ไกลกับสุรวงศ์นะก็แน่นอนก็คงจะกลุ่มเดียวกันนี่แหละเต็มๆเลย
ใช่
อ่า
ค่ะเต็มเต็มเทลงมาแบบกระหน่ำแล้วก็ เรียกว่าเป็นพายุเลย
ครับ
นะคะ และเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้หลายพื้นที่ ต้องเจอกับ นี่แหละค่ะ เรื่องอุทกภัย
อ่า
น้ำที่เข้ามากันเยอะแยะมากมาย
ครับ
แล้วบ้านเราเองสบพเก้าหนึ่งเราก็ได้รับการประสานขอความช่วยเหลือมา
ครับ
กันหลายอย่างหลายเรื่องหลายราวเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
และโดยเฉพาะเมื่อวันช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคือวันที่อ๋อวันวันอาทิตย์วันจันทร์ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกเนี่ยเราได้รับ โทรศัพท์ประสานความช่วยเหลือว่ามีคุณแม่ท้องแก่
ครับ
กำลังจะคลอดนะคะ คือน้ำเดินแล้วว่าอย่างนั้น
ที่ชัยภูมิ
ใช่ที่ชัยภูมิ
อืมออกมาไม่ได้
ออกมาไม่ได้เลย
อ่า
ก็น้ำมันมันสูงมากแล้วน้ำมันเชี่ยวมาก
ครับ
ก็ประสานทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งเจ้าหน้าที่โอ้โหปรากฏว่าในที่สุดก็พาคุณแม่ไปโรงพยาบาล เรียบร้อย
ครับ
ตอนนี้ก็รอคลอด รอคลอดปรากฏว่าก็กำหนดคลอดก็เนี่ยแหละค่ะใกล้ๆเนี่ยแหละ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่เราเราเราช่วยเหลือกัน
ครับ
สักครู่ก่อนเข้ารายการดิฉันได้ยิน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแถวๆดินแดง
วิภาวดี
เจ็ดใช่ไหมวิภาวดี
เจ็ดคันใช่ใช่
เจ็ดคันเลยโอ้
ฮะ
เป็นข้อมูลที่คือคือเราบางที บางทีเนี่ยเรา เราเห็นอะไรปุ๊บปั๊บขึ้นมาเนี่ยคุณวิยุทธ์
ครับ
แล้วเรารีบแจ้งมาเนี่ยมันมันเป็นการให้อย่างหนึ่งที่ ที่เราไม่ อาจไม่คาดคิดว่าโอ้มันมีผลต่อผู้คนที่ตามเรามา
อืม
เลยนะ
เด็กคิดว่าเล็กน้อยไม่เป็นไร
อ่า
นิดหน่อยเท่านั้นเองผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ คืออย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นการขวนขวายช่วยเหลือโดยโดยที่ไม่ไม่รีรอ
ครับ ฮะ
ช่วยเหลือเห็นปุ๊บ การให้ข้อมูลก็เป็นการให้อย่างหนึ่ง
ใช่ถูกต้องแล้วเบอร์เราโทรฟรีด้วยนะหนึ่งหกสี่สี่
อ่าพอโทรเข้ามาปุ๊บเอาคนที่อยู่ตามมาข้างหลังแล้วฟังเราอยู่ก็อ๋อรู้แล้วว่าข้างหน้าเป็นอะไรเป็นยังไง
อืม
จะได้ระมัดระวังเพิ่มเติมแล้วจะได้อ๋อจะได้เผื่อเวลาว่าเราจะมีอุปสรรคขวางหน้าเราอยู่นะ
ครับ
นะคะแล้วพร้อมกันนั้นเนี่ยทางสวพเราก็ประสานกันเต็มที่เลย
ครับ
นะคะก็เพื่อให้คลี่คลายไปได้อย่างรวดเร็ว
อืม
ก็สักครู่ที่ฉันได้ฟังเพลงที่คุณวิยุทธ์เลือกให้ฟังวันนี้
ครับ
นะชอบนะ
ชอบไหมฮะเต้นไหมได้เต้นไหมคุณแม่คุณแม่ต้องขยับนะขยับบ้าง
เต้นต้นลาลิซ่า ให้เต้นต้นลาลิซ่า
<chuckles>
หรือ
วันนี้
ที่ค่ะ
วันนี้พี่ๆหลายท่านก็ก็คงเลิกงานกลับบ้านแล้ว แล้วก็เป็นวันทำงานวันสุดท้ายด้วย
อืม
ใช่ไหมครับก็ได้เวลาพักผ่อน
เกษียณ
เกษียณ
การ
ใช่เกษียณ
เกษียณทั้งอายุราชการทั้งเกษียณจากบริษัท
ครับ
กิจการต่างๆนะคะ
ครับ
หลายท่านหลายหน่วยงานเกษียณหลังจากนี้ก็มีนะ
อืมเหรออ่า
บางหน่วยงานก่อนหน้านี้ก็คือห้าสิบห้าก็เกษียณละ
ฮะ ฮะ
แล้วแต่ นะคะก็
ของเราก็อยู่กันไป ใช่ไหมอย่างคุณจิตผ่องใสจะเจ็ดสิบแล้วก็ยังนั่งจัดรายการอยู่
คุณก็พูดไปเรื่อยเลยไม่ถึงเลยคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง อำกันเรื่อย เกษียณแล้วจะมาทำงานได้ยังไงคุณก็
นอกเหนือจากมาทำงานแล้วก็ทำกับข้าวมาฝากลูกๆด้วยว่าทุกคนก็เรียกคุณแม่หมดคุณแม่คุณแม่คุณแม่คุณป้าอะไรอย่างเงี้ยทำกับข้าวมาเผื่อกันด้วยดีจัง
เออแต่ก็แปลกนะอย่างคุณคุณชนภัทรเนี่ย
ฮะ
เขาก็เป็นทีมงานเราอะนะคะ
ฮะ
ไม่ เขาเรียกคุณ จิตผ่องใสว่าแม่แม่เต่า
อ่า
นะคะแต่เรียกคุณนันชินีน้องคุณจิตผ่องใสว่าป้าป้าตุ้ม
เขาคงจะดูจาก คงจะดูจากริ้วรอยอ่ะผมว่านะ ออกจากคงแนวนั้นอ่ะ
ลำดับญาติถูกเปล่าเนี่ย
เรียกคุณเจตนาว่าพี่อ่ะงงเข้าไปใหญ่เลย ไม่รู้เอายังไงไม่ไม่ถูกเลย เราก็อยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆแล้วองค์กรคือไทยเรานี่แหละ เราก็จะอย่างเงี้ยนับญาติกัน
ใช่
ใช่ไหมอยู่กันแบบเป็นเออถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป
ค่ะ
ฮะ
ก็นะกินข้าวหม้อเดียวกันแหละ
ใช่ใช่
ง่าย
ก็อย่างนี้อย่างที่ผมเล่าให้ฟังไงเมื่อครู่ คุณจิตผ่องใสก็ทำอะไรมาก็จะมาเผื่อเนี่ย มาแบ่งกันหุงข้าวมาเผื่อกันอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะ
อ่า
ค่ะ ทีนี้เราก็เลย มันก็เลยเนี่ยแหละ ในที่ทำงานในที่บ้านความสัมพันธ์นะมันก็จะใกล้ๆเคียงกัน
ครับ
คุณว่าคนไทยก็จะเป็นอย่างนี้คือนับญาติกัน
ครับ ครับ
นับถูกนับผิดบ้าง
ก็แล้วแต่
ก็ก็แล้วแต่
ใช่แล้วแต่
มัธยาศัยที่คุณบอกอาจจะดูดูจากริ้วรอย
อ่า ดูจากริ้วรอย
ดิฉันดีใจเพราะว่าเขาเรียกดิฉันว่าพี่
คุณจิตผ่องใสนี่แก่คุณนันซินีหลายปีมากเรียกคุณจิตผ่องใสเรียกอะไรนะ เรียกเรียกน้า
แม่เรียกแม่
เรียกแม่ เรียกคุณนาเจีย
นันทินี
คุณนันซินีเรียกป้า
ป้า
โอ้ <laughs> เอาสิ ไม่แต่ยังไงก็ยัง เราก็ไม่เรียกคุณกันไง
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่เราไม่ได้เรียกคุณแม้แต่ประธานบริษัทเราก็เรียกพี่อ่ะ
ใช่เออเราก็ไม่ไม่เรียกแบบว่าเอ้ยคุณตุ้มนะ คุณเต่า
อืม
ไม่นะ เราก็พี่น้องกันนี่แหละ
ใช่ก็นับญาติกันไปก็เหมือนกันเหมือนกับในในสังคมบ้านเราเราก็เป็นอย่างนี้คนไทยเราเป็นอย่างนี้เรานับญาติกันตลอด
ฮะ ใช่ นี่เดี๋ยวก่อนคุณเจตนาขออนุญาต
ค่ะค่ะ
วันนี้เราครบรอบกี่ปีฮะ กับกองทุนเหรียญสลึง
นี่ไงดิฉันกำลังจะโย
อ๋อเหรอ
ค่ะเนี่ยดิฉันกำลังชักแม่น้ำทั้งห้ามาเนี่ย
ผมก็ดึงออกไปป้าน้าพี่อะไรพวกนี้ใช่ไหม
นี่ไงไอ้กำลังชักแม่น้ำนี่แหละเราเป็นเครือญาติกันไง
อ่า
ญาติกันตลอดเวลาเราเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
อ่าฮะ
เรามีอะไรเราก็พึ่งพาอาศัยไหว้วานกันได้
ฮะ
เราก็เลยเนี่ยค่ะมีกองทุนเหรียญสลึงเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วก็เกิดจากการที่เราจะช่วยเหลือกันโดยไม่เบียดเบียนกัน
ครับ
นั่นเองเอ๊ะนี่คือความคิดแรกเริ่มของเรานะเอ๊ะเราจะช่วยกันยังไงนะถึงไม่เบียดเบียนกัน
ทำไมจะต้องเป็นเหรียญสลึง อ่า
อ่ะก็ตกตามซอกตู้ซอกเตียงแล้วก็ไม่ต้องไปควักอะไรมาเยอะแยะก็เอา
อืม
สิ่งที่ทิ้งทิ้งขว้างๆเนี่ยแหละได้เงินทอนมา เท่านี้เอามาอะไรเงี้ยค่ะเก็บเล็กผสมน้อยแล้วเราเองเราก็มีส่วนหนึ่งที่ที่จะเข้ามาเสริมด้วย
บางทีเราเอาที่ตรงๆนะ บางทีเราแบบว่ามีเอาสักห้าบาทก็เถอะ แต่เอาเหรียญสลึงเหรียญห้าสิบสตางค์เนี่ย รวมกันได้ห้าบาทแล้วไปซื้อของบางทีเขาก็ไม่ค่อยอยากจะรับนะ
ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหม เราก็เลยเอานี่แหละอ่ะมา ที่คุณคิดว่าเอาใส่กระป๋องกระปุกเอาไว้ เรามาทำประโยชน์กันดีกว่า
อืม
ครับ
เราก็จะไม่ได้เรียกว่าโอ้ยนี่ก็ต้องมาระดมทุนกันต้องมาบริจาคไม่มา
ใช่ใช่ใช่
เอาสิ่งที่ที่เรียกว่ามันไม่เบียดเบียนกัน
ใช่
มา
ครับ
ปั่นกันเท่านั้นเองแล้วก็ส่วนที่ที่มันจะต้องเพิ่มขึ้นมาทางเราเราก็จัดหามามาเสริมอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็เป็นเรื่องที่ที่เกิดขึ้นมาปีนี้ก็ปิดเป็นปีที่สิบเจ็ดแล้ว
สิบเจ็ดปีแล้วอ่ะ
สิบเจ็ดปีนะก็เป็นเรื่องของการให้ซึ่งเราชวนกันเสมอว่าเราเออเราตื่นมาให้นะ
โอ้โห
การให้ครั้งแรกของเราก็คือให้ใจเราก่อน
ฮะ
ให้ใจเราได้เป็นใจที่ที่ ที่สะอาดสะอาดก่อน
อ่า
เริ่มทั้งหมดเนี่ยจากความสะอาดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันก็จะมาจากความสะอาดก่อน
อ่าอ่า
สะอาดของใจเนี่ยมันก็สะอาดด้วยด้วยการ คำพูดการกระทำ
ครับ
คำพูดการกระทำนะคะ ดิฉันกำลังโบกไม้โบกมือว่าท่านอื่นกรุณางด
เหมือนอยู่กันเยอะอะ อยู่กันประมาณสองสามคนเนี่ยเสียงลั่นเนี่ยนะ คุยกันเหมือนทะเลาะกันอะ ฟังเสียงก็รู้เลยนะว่าใครเนี่ย มีคนเดียวเลยอะลั่นเลย
เนาะก็
ฮะ
ประมาณนี้แหละค่ะคือเราเราเองเราก็ เราเราอยากช่วยเหลือกันเรามีใจที่จะช่วยเหลือกันเราก็ช่วยเหลือกันใน ในสภาพ
ครับ
ในสถานสถานะที่เรามีกำลัง
ฮะ อ่าฮะ
ไม่เบียดเบียนกันนะคะที่
ใช่ใช่
ที่เราเคยคุยกันเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วว่า
ฮะ
ทำงานให้สนุกเป็นสุขขณะทำงานใช้แต่พอประมาณที่เหลือแบ่งปันเพื่อนมนุษย์เพราะฉะนั้นเวลาช่วย
อ่า
ช่วยกันเนี่ยเราก็จะไม่ไม่เบียดเบียนกัน
ใช่อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม
มีเวลาประมาณสามสิบวินะคุณแม่สรุปหน่อยไหมฮะ
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะมันเป็นสิ่งที่เรา เราส่งสิ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้สะท้อนอะไรอะไรในสังคมให้เห็นว่าการรวมเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญแม้แต่เหรียญสลึงเหรียญเล็กๆเนี่ยมารวมกันเป็นมันก็จะได้พลังที่มากขึ้น
ครับ อ่า ใช่แล้วเราก็ไปทำอะไรหลายๆอย่างนะ
ให้สังคมได้
ไม่น้อย
ห้องสมุดเราไปทำโรงอาหารเราไปให้ทุนการศึกษาเราไปช่วยเหลือเด็กๆขาดแคลนแล้ว
ครับ
เด็กๆเขาก็เนี่ยมีเรื่องของการออมเก็บเงินมาหยอดกระปุกก็เอามาส่งให้คนละเล็กคนละน้อยนะคะ
อ่า หลายคนคงนึกไม่ออกที่เราคุยเรื่องเมื่อสักครู่เนี่ยคุณนันซินีทำไมเรียกป้าเรียกป้า
ค่ะ
เรามีรูปโชว์ให้แล้วคนที่นั่งกลางนี่แหละป้า เมื่อครู่นี้ หมดเวลา
หมดเวลาละ
น่าเสียดายเวลาน้อย
อืมใช่ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานเยอะ
เนาะ ก็ให้เปิดเพลงให้คุณแม่เต้นก่อนไงจะได้วอร์มก่อนไง นะ
หลังลาลิซ่าน่าจะดี
โอเค โอเคครับว่ากันใหม่พรุ่งนี้ฮะวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สี่โมงเย็นเป็นเรื่อง